สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านรับทำเหล็กดัดมุ้งลวด ควรเลือกร้านช่างชำนาญการเฉพาะทางประสบการณ์สูงอย่างพวกเรา เป็นร้านที่รับทำเฉพาะเหล็กดัดมุ้งลวดประสบการณ์สูง ผลงานมากมายหลายร้อยหลัง และร้านของเราเป็นโรงงานรับผลิตงานตามขนาดหน้าต่างเดิมของลูกค้า และผลิตงานตามที่ลูกค้าสั่งตามที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยว่าบ้านลูกค้าจะสวยและถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอน เบญจรงค์การช่าง รับผลิตและติดตั้งเหล็กดัดมุ้งลวดทุกชนิด ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ ผมช่างอาร์ตจากร้านเบญจรงค์การช่าง วันนี้ผมจะพามาชมรายละเอียดงานต่างๆ ของทางร้านเรานะครับ เหล็กกรอบที่ทางร้านเรานำมาใช้ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทุกจุด เหล็กกัลวาไนซ์คือเหล็กที่ผ่านกระบวนการเคลือบด้วยสังกะสี เพื่อป้องกันการเกิดสนิม กระบวนการนี้จะช่วยให้เหล็กทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ และมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น เหล็กกัลวาไนซ์มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเหล็กธรรมดา เนื่องจากทนต่อการกัดกร่อน กัลวาไนซ์มีความแข็งแรงทนทานเหมาะสำหรับงานโครงสร้าง เหล็กที่ทางร้านเรานำมาใช้ทำลวดลายของเหล็กดัด ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กสี่หุนตัน ทางร้านจะไม่ใช้เป็นเหล็กสี่หุนโป่ง เพื่อความแข็งแรงของประตูหน้าต่างเหล็กดัดของลูกค้า คุณสมบัติสวยงาม แข็งแรง ทนทาน ทนต่อการเสียดสีสูง สามารถถ่ายเทน้ำหนักได้ดี เหล็กสี่เหลี่ยมตัน คือเหล็กหน้าตัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งเส้น คมไร้รอยต่อ ขึ้นรูปด้วยการรีดด้วยความร้อน เนื่องจากเป็นเหล็กต่อเนื่องทั้งเส้นไร้รอยต่อ ทำให้มีความแข็งแรงทนทานต่อทุกสภาพแวดล้อม ส่วนใหญ่ช่างก่อสร้างจะนำไปใช้ตกแต่งเหล็กระแนงระเบียงรั้วราวบันได สร้างสรรค์เฟอร์นิเจอร์ สร้างรายละเอียดให้กับงาน ทำให้งานน่าสนใจยิ่งขึ้น งานสี ทางร้านเลือกใช้เป็นสีอบ Powder Coating เป็นสีฝุ่นอบด้วยความร้อน 200 ถึง 250 องศา ทนต่อทุกสภาพอากาศ ทนต่อแรงขีดข่วน ทนต่อแรงกระแทก สีอบ Powder Coating คืออะไร คือการนำสีที่มีลักษณะเป็นผงคล้ายกับแป้ง ซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นแม่สีเรซินและส่วนประกอบจากสารเคมี เพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้กับผงสี และพ่นด้วยอุปกรณ์พิเศษด้วยกรรมวิธีการพ่นที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งต้องผ่านการเตรียมวัสดุ การนำไปแขวน และการพ่นสีด้วยปืนไฟฟ้าขั้วบวกขั้วลบ สีผงจะจับชิ้นงานและอบชิ้นงานด้วยความร้อนมากกว่า 200 ถึง 250 องศา เพื่อให้สีจับกับผิววัสดุได้อย่างเหนียวแน่น ไม่หลุดไม่ลอกออกง่าย และติดทนนาน ข้อดีของสีอบ Powder Coating ความทนทานสูง สี Powder Coating มีความทนทานต่อการขีดข่วน การกระแทก และการกัดกร่อนได้ดีกว่าสีชนิดอื่นๆ เนื่องจากมีการยึดเกาะกับผิวได้หนาแน่น และมีชั้นฟิล์มที่หนากว่า การใช้งานที่หลากหลาย สี Powder Coating สามารถใช้กับวัสดุต่างๆ ได้มากมาย เช่น โลหะ พลาสติก และไม้ จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และเฟอร์นิเจอร์ ลวดลายของลายเหล็กดัด ลูกค้าสามารถเลือกลวดลายได้เองตามใจชอบ ทางร้านสามารถผลิตได้ทุกลวดลาย แค่เพียงลูกค้าส่งรูปมาให้ทางร้านประเมิน และผลิตตามที่ลูกค้าสั่งได้เลยครับ งานติดตั้ง งานติดตั้งของทางร้านดำเนินงานด้วยช่างประสบการณ์สูง ติดตั้งงานเหล็กดัดมาแล้วมากกว่า 10 ปี ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะติดเหล็กดัดมุ้งลวด จะหลังเล็กหรือหลังใหญ่ ไว้ใจเราไม่ผิดหวัง นึกถึงเบญจรงค์การช่าง รับผลิตติดตั้งเหล็กดัดและมุ้งลวดทุกชนิด โทร 0656405969 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ